ครับ คือผมอยากจะทราบนี้ครับเออเออเขตที่ติดต่อข้างเคียงอะครับ
เชิญเลย
เออมันมีนิดเดียวอ่ะมันของเขามันมาติดต่อผมมันมีสักศอกฟ้าสองศอกเนี้ยที่คือเขาปลูกไอ้ต้นไม้แล้วมันมาล้ำที่ผมอะ
อ่า
ผมอยากจะทราบว่าถ้าผมจะทำถนนนี่มันทำไม่ได้ครับทำถนนผมใช้รถวิ่งเข้าไปอะมันเกะกะ
อืม
อืม
หมดเลยมาคุมของผมหมดเลย
อืมอืม อืมอ้าวต้นไม้พี่วิเชียรตัดไม้ให้หน่อย
เออ แล้วก็ปลูกเขาปลูกนานหรือยังเสรี
ปลูกมาสามปีสี่ปีแล้วครับเป็นไอ้ต้นมะพร้าวอ่อนนะครับ
เออตอนนี้คืออย่างนี้คุณเสรีก็มีหนังสือไอ้โทรเออแจ้งให้เราทราบนะฮะแจ้งให้เราทราบว่าเนื่องจากว่าข้าพเจ้าจะนำรถเข้าไปนี้มันไม่สามารถเข้าได้รบกวนขยับต้นไม้ให้ให้ให้กับผมหน่อยได้ไหมนะคุยกับเขาดีๆก่อนอันแรกอันที่หนึ่งอันที่สองถ้าคุยกันไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องหาเอ่อผู้ใหญ่บ้านกำนันหรืออบตอะไรพวกเนี้ยมาคุยให้นะฮะขยับให้แต่ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ออกแล้วก็ต้องใช้มาตรการทางกฎหมายนะก็คือหมายความว่าเอ่อฟ้องขับไล่ได้ครับผมนะแต่มัน
ครับ ครับ ครับครับ
อืม
ไม่เยอะไงมันสอบกว่าๆเองเนี่ยผมคิดว่ามาตรการทางสังคมเนี่ยผมว่าทำแก้ปัญหาได้ครับผมนะ
ครับ ที่
อืม
คือเขาปลูกของเนี่ยมามามาสุดไอ้ตรงไอ้หลักเขตเลยเนี่ยตามหลักแล้วมันต้องปลูกห่างห่างจากเขตเข้าไปเท่าไหร่ครับ
เออจริงๆสิทธิของเขาอยู่ถึงหลักเขตเลยนะครับผมนะ
อืม
เว้นแต่ว่าสิทธิของเขาเนี่ยพอปลูกตรงหลักเขตปุ๊บแต่หลักเขตนั้นเนี่ยพอปลูกแล้วต้นไม้เนี่ยมันโตเข้ามาในที่เราเช่นกิ่งก้านใบเบยอะไรเข้ามาหาที่เราอย่างเงี้ยเป็นการละเมิดสิทธิของ
อ๋อ
อืม
เรานะจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายไม่ได้เขียนบอกว่าจะต้องปลูกห่างจากเขตเท่าไรยังไงไม่มีแต่กฎหมายเขาบอกว่าการกระทำใดๆอย่าไปละเมิดสิทธิของคนอื่นนะ
อ๋อครับ
ครับ
เอ่อก็จะเป็นผลของการละเมิดผล
อ๋อครับครับ
อืม
ของการละเมิดเนี่ยก็เป็นทางแพ่งก็มีสิทธิ์เรียกค่าเสียหายได้วิธีการก็คือหลักแบบนี้เนี่ยโดยโดยกฎหมายเนี่ยก็จะบอกว่าให้ไปแจ้งเจ้าของคนที่ปลูกต้นไม้ที่ลุกล้ำเข้ามาในที่เราเนี่ยละเมิดสิทธิของเราเนี่ยว่าให้ตัดเสียภายในกำหนดสามสิบวันถ้าไม่ตัดเราก็สามารถที่จะตัดได้แต่โดยธรรมชาติเนี่ยเราก็ต้องใช้หนังสือแจ้งเอาทราบประมาณนั้นนะครับผมนะเราถึงจะไม่มี
อืม
ครับ
ข้อข้อหาเรื่องเอ่อทำให้เสียทรัพย์เพราะว่าเราไปตัดต้นไม้เขาไงครับผมนะครับผมคุณ
อืม
ตอนนี้ถ้าเราครับเราแจ้งกับผู้ใหญ่บ้านแล้วผู้ใหญ่บ้านจะมีหนังสือให้ได้ไหมครับไปคือไปบอกเขาเนี่ย
เสรีนะ เอ่อผู้ใหญ่บ้านก็มาดูลงพื้นที่หน่อยนะผู้ปกครองเนี่ยมาดูหน่อยว่าเออเนี่ยเขตอยู่ตรงนี้นะแล้วไอ้ไอ้ข้างๆมันปลูกต้นไม้ชิดเลยแล้วแล้วปรากฏว่ากิ่งก้านสาขาใบมันลุกเข้ามาหาที่เรา
ครับ
อันเนี้ยเขาก็จะบอกได้แต่ถ้าเขาเชื่อก็จบ แต่ถ้าไม่เชื่อเนี่ยมาตรการของผู้ใหญ่บ้านกำนันเขาไม่มีอะไรหรอกมีในฐานะเป็นผู้ปกครองเป็นคู่เจรจาแค่นั้นเอง แต่ถ้าไม่มี
ครับ
ถ้าไม่สามารถเจรจาได้ก็ต้องใช้ กระบวนการทางกฎหมายนะ
อืม
เช่นอาจจะต้องใช้นักกฎหมายนะ
ครับ
ทีนี้ปัญหาว่าผมดูแล้วข้อพิพาทมันไม่เยอะนะน่าจะคุยกันอาจจะดีที่สุดนะคุณเสรีนะ
ครับ ครับครับ
ครับผมครับ
ครับ
ครับ
อ้าว
ครับ
ครับผม
คุย
ครับ
ครับครับ
คุยกันเยอะๆนะเออหลายวิธี
ขอบคุณมากครับ
ครับ
การนั่นแหละผู้ใหญ่บ้านกำนันอบต
อ่ะ
อบตมาช่วยคุย
อ่าใช้ใช้ทุกรูปแบบครับผมนะเพราะว่า
เออ ใช่
ครับครับ
เอ่อมันเป็นข้อพิพาทเล็กๆน้อยๆนะฮะ
เออ
ถ้าไปฟ้องศาลเนี่ยค่าทนายความก็จะเยอะนะ
ครับ
<laughs> เสียค่าทนายความเป็นหนี้อีกก็ไม่ไหวละนะกับการที่ต้องตัดนิด
อืม ครับผม <laughs>
ครับครับใช่ใช่
เดียวเออเอา
ปรากฏ
คือ
เห็นใจ
ว่าปรากฏ
ผมไม่อยากให้เรื่องไม่อยากให้เรื่องถึงศาลเนี้ยแบบว่าคุยกัน
เออ นั่นแหละ
อารมณ์มารวยกันเนี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่
เออเออครับ
คือ
ครับครับ
คือเราอย่าไปทิฐิเยอะถ้าทิฐิเยอะไปใช้กระบวนการทางศาลเนี่ย
อืม
มีหลายคดีขึ้นสู่ศาลเนี่ยเอ่อผลเสียหายมันเยอะมากนะ
ครับ
ก็คือเป็นค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายครับผมนะคุณเสรีนะ
ครับ
ครับครับ
อ่ะ
ครับผมครับครับ
ครับ
ขอบพระคุณนะคุณเสรีอ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
อ้าวก็ฝากบอกบ้านข้างเคียงคุณเสรีนะเขาจะทำถนนก็ตัดต้นไม้ตัวเองออกสักหน่อยซะเออจะได้จบเขาจะได้ทำถนนเข้าทางเขารถจะได้วิ่งได้
ครับ อืม ครับครับครับ อืม